วาสนาคนคืออ้ายทั้งกำกายลูกชาวนาหลาย วาสนาพามาจนทุกข์ต้องทนบ่สนฟ้า หนทางย่างไปทางหน้า ไผเด้น้อผู้สาวในโลกโซเชียลสิมาเคียงเป็นคู่ คนสิมาเป็นหมู่ซ้อนหมองมุ่นแม่นกะบ่มีซะแล้วผู้สาวเอ้ย คำแพง เห็นอีหล่าในติ๊กต็อก ป๊าด จะแม่นงามสวยล้ำคนเป็นกำละอ้ายว่านะ วาสนามาได้ฮู้ผู้สิซ้อนบ่แม่นอ้ายแท้น้อ บัดนี้น้อ หล่า อ้ายสิอดเอาเด้ออีหล่าน้อง น้ำตาน้องให้เช็ดต่อ แนวว่าบุญบ่พอได้คู่อีหล่าเจ้าสิทนเศร้าอยู่แต่ผู้เดียวนี่แหล้ว
เซาให้อ้ายกอด กะขอคึดฮอดได้บ่ พอได้ตั๋วเข้าลงคอ มอมตายไปพอวันวัน ย้อนเงินเฮาบ่หลาย สายแนนเป็นแฟนเลยสั้น จากคนเคยร่วมทางฝัน